ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะ ที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็เชียร์อยากให้มีลูกเร็วๆนะคะ แต่ว่าล่าสุดมีข่าวว่าทั้งคู่มีเรื่องผิดใจกัน จะจริงหรือเปล่าเนาะเป็นข่าวเมาหรือเปล่านะคะ
เมา เมาซีพี่ย่าขี้เมา
เดี๋ยวเรามาฟังจากปากเธอเลยดีกว่าขอต้อนรับวิกกี้สุนิสาเจตค่ะ
โอ้ยมาเลยค่ะเร็วๆค่ะพี่วิกกี้อยากรู้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วิกกี้
สวัสดีค่ะ
ข่าวเองหรือเปล่าฮัลโหล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบพี่เลย
นั่งนี่ไง
ขอบคุณค่
และ
เราเลยต้อง
ะ
เมาเลย
ถาม
ผิดใจยังไงสวย
พี่ธัญญาพูด
อะไรเมา
ขนาดนี้
นี่คือเรื่องอะไรยังไง
สิ ยังไง
ก็จริง ๆ แล้วอะคือกี้กับพี่ชายก็คบกันมานานพอสมควรใช่ไหมคะ แล้วก็แต่งงานแล้ว จริง ๆ แล้วถ้ารวมๆแล้วเนี่ยตั้งแต่คบกันแล้วก็แต่งงานนี่ก็ประมาณปีนี้ปีที่ 9
ครับ
ใช่
อืม
ก็คือมันก็นานแล้วไงก็เลยแบบ
อือหือ
คือเขาก็ชอบทักว่าเราแก่อะหลัง <laughs> ใช่
จริงเหรอ
หมายถึงชายทักว่าแก่โอ้ย่ใจร้า
ใช ค่ะ
พูดอย่างนี้เลยเหรอชายเนี่ยนะ
ย
โอ้โหพี่ชาย
ใช่ค่ะก็จะบอกว่าเออแบบว่าเหมือนหน้าอาจจะแบบไม่คล้ายเหมือนไม่เหมือนตอนแรก ๆ ที่เริ่มคบกันอะไรอย่าง
อ
เอาแล้วโดนทักอย่างนี้แล้ว
เงี้ย
ืม
ทำไงอ่ะ
เอาก็เสีย self นิดนึงนี่ผู้หญิงไงใช่ไหมคะผู้หญิงเราก็อยากที่จะแบบเออให้แฟนหันหน้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเราหน้าสวย
โอ๊ ย
นึก
อยากให้เขาหันหน้ามามองเรารู้สึกภูมิใจว่าเออนี่คือภรรยา
อืม สวยจังเลย
คือพูดแล้วนึกถึงอารมณ์ที่ชายจะพูดเลยเขาจะหันหน้ามาแบบนิ่งๆแล้วก็
อะไรอย่างเงี้ย
เธอแก่
จริง ๆ เห็นพี่ชายเป็นคนหวานๆอย่างเงี้ยแต่พี่ชายเป็นคนค่อนข้างกวนนะ จริง ๆแล้วก็เลยแบบอุ๊ยรู้สึกเสีย
เออ เออ
self นิดนึง
แล้วทำยังไงอ่ะเมื่อกี้ทำยังไง
คือจริงๆกี้เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากจะให้แบบแฟนตัวเองหรือสามีตัวเองหันมาแล้วรู้สึกว่าเออเรายังเหมือนหน้าตาเหมือนตอนแรกๆที่คบกันหน้าตา
ครับ
อือ
ครับ
ยังสวยใสเหมือนเดิม
หือ
ยังเต่งตึงยังแบบสว่างใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่ตอนนี้หนูมองพี่วิกกี้หนูว่าพี่วิกกี้สวยมากเลยอะหน้าเต่งตึงมากพี่วิกกี้แก้ปัญหายังไงพอโดนสามีทักว่าอีแก่อย่างเงี้ย
ก็เลย โอ้ขอบคุณค่ะ ว้าย
แล้วพี่อ๋อโอเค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 
อาจจะไม่ใช้คำว่าอีนะคะ แต่ก็เลยบอกว่าอาจจะทักว่าเออหน้ารู้สึกแบบว่าร่ำรู้สึกมีกระมากขึ้นอุ้ยตายรูปนี้น่ากลัวมาก
ครับ อันนี้น่ากลัวจริงๆครับน่ากลัวจริงๆครับ
น่ากลัวมากค่ะก็คือ จริง ๆ แล้วแต่ก่อนเนี่ยคือจะไม่เป็นขนาดนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่าเออทำไมหน้ารู้สึกเหมือนเหี่ยวเหมือนหน้าเหมือนเริ่มตกอะค่ะหน้าเริ่มเหี่ยวลงมีริ้วรอย
ค่ะ อืมอืมอืม
เริ่มมีกระมากขึ้น
อืม
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีให้อยากให้เหมือนเพิ่มความมั่นใจให้กลับมาให้ตัวเอง
ค่ะ
อือหือ
กี้ก็รู้สึกว่าอยากจะหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยกลับมามีความมั่นใจ
อืม
แล้วก็กี้เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงอะเนาะเราก็อยากจะสวยเราก็อยากจะแบบ
เนาะเนาะ อืม
ดูเด็กตลอดเวลา
อือ
พี่ย่า
ก็เลย
หือ
เข้าใจค่ะ
คิดว่า
พี่ย่าเข้าใจ
อะไรคะ
โยนไปทางนู้น
อะไรคะ
คือจริงๆแล้วกี้รู้สึกว่าถ้าสามารถหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ได้หลาย ๆ ปัญหาสำหรับผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็จะง่ายต่อการที่เราจะใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็อย่างที่บอกสร้างความมั่นใจตัวเอง
อือหือ
ใช้ชื่อว่า LIV ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาชื่อ LIV White Diamond
ครับ
LIV White Diamond
ใช่จริง ๆคำว่า Live นี่แปลว่าปกป้องนะคะเป็นภาษา
ครับ
ค่ะ
โบราณ
อ่า
ครับ
ปกป้องแล้วก็อีกความหมายหนึงคือแปลว่า
อ๋อ
life
อืม
ก็คือเราอยากจะเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ผิวคุณ
อ๋อ อ๋
อืม
ใช่ใช่ก็เลยได้ผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา
อ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยกี้เป็นคนทำเอง หมายถึงไม่ได้กวนเองนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นคนคือคิดสิ่งที่อยากได้เอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรามุ่งหน้าหาผู้เชี่ยวชาญปุ๊บ
อือหือ
เราบอกเขาเลยว่า
ครับ
ขอส่วนผสมพรีเมียม เอาอะไรก็ได้ที่แพงที่สุดใส่เข้ามาเลยในกระ
อืม
โอ้โห
ปุกเดียว
อืมอืม
อือ
โอ้
อืม
หือ
เอาให้แบบเหมือน counter brand เลย
ทำมากี่ปีแล้ว
ฮะ
อืม
อันนี้จริงๆแล้วกี้ปรับสูตรมาปีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เพิ่งเริ่มขายประมาณ2 เดือน
เพราะว่าแบบอยากหา
อืม
ใช่
อะไรกลัวไม่ถูกใจก็เลยจัดการเองหมดเลย
จัดการเองใช่ค่ะ
พี่วิกกี้แล้วอย่างนี้คุณสมบัติ 4 in 1 เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าส่วนผสมของครีมเนี้ยนะคะมันมีส่วนผสมหลักที่
ฮะ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วสำคัญสุดๆ ก็คือชื่อ
คือ
LIV White Diamond เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนผสมหลักของเราคือ Diamond Extract
อืม
จริง ๆ แล้ว Diamond Extract นี่คือไม่ใช่แค่
อืม
powder นะคะ เราสกัดเป็นนาโน
ค่ะ
เพชรเราเอาเพชรมาสกัดยังไง
ค่ะ เอาเพชรมาสกัดก็คือส่วนมากคนจะคิดว่าเออเพชรมาสกัดเป็นผงก่อนเพราะจริงๆแล้ว
ครับ
อืมอืม
มันมีการใส่เครื่องสำอางบ้างใช่ไหมคะ แต่ของเราใส่ครีมเนี่ยเราสกัดเป็นนาโนหมายถึงสกัดเป็นน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามันเป็น
อ่า
nano particle มันจะซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้ไม่ให้อุดตัน
เพชรมันช่วยเลย
อืมอืมอืม
ใช่เพชรเนี่ยค่ะช่วยได้หลายอย่างช่วยเรื่องต่อต้านเรื่องริ้วรอยอัน
เพชรมันช่วย ครับ
ค่ะ
นี้สำคัญสุดๆ ซึ่งผู้หญิงทุกคนก็คงอยากจะแก้อยู่แล้วในเรื่องความแก่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วย โลหิตบนใบหน้าไหลเวียนดีขึ้น เพราะเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยโลหิตบนใบหน้ามันจะค่อนข้างน้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีสารสกัดจากเพชรช่วยเข้าไปกระตุ้นให้มันไหลเวียนดีขึ้นเนี่ยอาหารเขาเรียกอะไรอาหารผิวต่างๆ สารสกัด
ค่ะ
ค่ะ
คุณค่าต่างๆ มันจะซึมเข้าเร็วขึ้น
ครับ
ครับ
คือหนูได้ยินมาว่ากระปุกนี้กระปุกเดียวเนี่ยสามารถช่วยแบบเรื่องดำจากกำเน
ค่ะ ใช่ ใชิ
ด่เรื่องกระเรื่องอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วอย่างที่แจ็คพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นกระปุกที่ค่อนข้างมีสารเข้มข้นเลยทีเดียว
ผม
ค่ะ
ก็คือเข้มข้นมากก็คืออย่างที่บอกคือมันคือ 4 in 1 เหมือนเราสามารถซื้อกระปุกเดียวแต่ได้
ค่ะ
4
อือหือ
อืม
ค่ะก็คือของเราเนี่ยในกระปุกเดียวมันมีส่วนของ whitening cream นะคะที่ช่วยเรื่องกระจ่างใสใช่ค่ะ
ครีมบำรุง
แล้วก็มีส่วนของเซรั่ม
ค่ะ
อือ
ที่ช่วย
มาร์ค
หือ
ช่วย
ส่วนของมาร์กส่วนของโทษทีค่ะส่วนของมาร์กนะคะที่ช่วยให้
เซรั่ม
สมมุติถ้าเราทาหนาๆก่อนนอนเนี่ยมันจะสามารถเป็นมาร์กได้ด้วยเพราะ
ครับ
เก็บไว้กับเก็บไว้
เป็นสูตรเข้มข้น ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึงก็คือเซรั่ม
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือสามารถบำรุงได้ไปใต้ชั้นผิวได้อย่าง
ครับ
ค่ะอืม
ล้ำลึกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมอยส์เจอไรเซอร์อย่างที่บอกคือเพิ่มความชุ่มชื้นได้สุดๆ อันนี้คือส่วนที่เป็น
อืม
4 in 1 ของ
อือ
ที่เห็น
ผลิตภัณฑ์เรา
หือ
before after ก่อนใช้กับหลัง
ใช่
โอ
ใช้เนี่ยนาน้ขนาดไหนครับนี่
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะกี้อยากจะบอกว่าสมมติถ้าเรื่องความชุ่มชื้นสามารถเห็นผลในคืนเดียว ก็คือ
ค่ะ
ครับ
เราสามารถโบ๊ะได้เยอะ ๆ เลย
อือหือ
เออ
อืมอืมอืม
ตื่นมาหน้าก็จะนุ่มฟูตอนตื่นเช้านะคะ
อืม
แ
ค่ะ
อืม
ต่ว่านอกจากนั้นก็คือ
ครับ
2-3 สัปดาห์หน้าก็จะค่อยๆ สว่างขึ้น
อือหือ
อืม
สว่างขึ้นนะคะ
อืม
จุดด่างดำก็ค่อยๆน้อยลงนะคะ 6-8 สัปดาห์นี่คือริ้วรอยก็จะเริ่มจางลง
อืม
แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ ผลตอบรับเขาเรียกอะไรอะเสียงตอบรับค่อนข้างดี
อืม
อือหือ
ว่าแบบว่าเวลาทารองพื้นทาแป้งอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าเนียนขึ้น
หนูอยากรู้ว่ามีสารสกัดอะไรบ้างที่ช่วยเรื่องแบบไม่ให้ผิวหมองคล้ำอย่างเงี้ยค่ะมันมี
ใช่ มีค่ะ ก็จริง ๆ แล้วของเราคืออย่างที่กี้บอกคือเพชรเนี่ยช่วยเรื่องริ้วรอยใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนี่ครีมของเราจะช่วยเรื่องของ
ค่ะ
whitening ด้วย
อ่า
ค่ะ
แล้วถ้าผลิตภัณฑ์
อือหือ
whitening ทั่วไปในท้องตลาดนี่บางทีอาจจะมีส่วนของ whitening แค่ 1 หรือ 2 อย่างแต่ของเรานี่อยากจะบอกเลยนะคะว่ามีถึง
ค่ะ
4
อืม
ค่ะ
ส่วนผสมที่ช่วยเรื่อง whitening แต่ขอบอกว่าเป็น 4 ส่วนผสมที่ปลอดภัยนะคะ
อือหือ
ค่ะ
ค่ะอย่างแรกก็จะเป็น
ครับ
Cinderella Care อันนี้ก็จะช่วยยับยั้งเรื่องการสร้างเมลานิน
ค่ะ เมลานิน
ค่ะ
ในผิวสีของในผิวของเรานะคะ
อืม อืม
ต่อไปก็จะคือ
ค่ะ
Clear Juice Extract ก็คือจะเป็นสารสกัดจากลูกพรุน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเนียน
อือหือ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกิกโกไวท์อันนี้สำคัญสุดๆ
กิ๊กก็ไว้ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันมาจากสารสกัดจากธรรมชาติจากพืช
อืม
7 ชนิด
ครับ
อื
จากภูเขาแอลป์เท่านั้นนะคะ ไม่มีที่อื่นนะคะ
ค่ะ
จะต้องเอามาจากภูเขานั้นเท่านั้น
เยี่ยม
ก็
อืม
อันนี้ก็จะช่วยเรื่องการกระจ่างใส แล้วก็ช่วยยับยั้งเรื่องฝ้า
ครับ
อืม
อย่างสุดท้ายก็คือ alpha arbutin นี่หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินแล้วใช่ก็ช่วย
ค่ะ
อืม
เรื่องจุดหมองคล้ำต่าง
โปรโมชั่นขึ้น
โปรโมชั่น
ๆใช่
ใต้
เลยดี
บอกเลย
จอ
กว่า
ดีครับ
ไหมบอกเลย
นี่ไง
ดี
ฟังดูดีใช่ไหมคะ
ไหม
ซื้อ2 กระปุก
สองกระปุก
ใช่ค่ะ จะบอกว่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุด ๆ นะคะ คือปกติ 2 กระปุกเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2,400 บาท
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้พิเศษสุด
เหลือ
ๆ เหลือ 1,890 บาทเท่านั้น
ค่ะ 40สายแรก
40 สายแรกเท่านั้นนะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 028320889 เบอร์
ค่ะ
028320889 นะคะหรือไม่ก็
หรือไล น์ได้ที่ไหน
Line @contactchannel มีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ
คืออย่างนี้เราจะรับแค่ 40 สายแรก
เออ
40 สายแรกเท่านั้นต้องรีบโทรเข้า
เท่านั้น
ค่ะ
ต้องรีบเลย
มาเลยค่ะ 832
028320889 ไลน์อะไรนะครับ
0889
889 Line @contactchannel มีแอดข้างหน้าด้วยค่ะ
เอ
ค่ะ
ใช้แล้วเป็นไงใช้แล้วเป็นไงใช้
อติดต่อ
LIV White Diamond นะครับ
รักใช้หลงไหมฮะ
ใช้แล้วชายรักชายหลงก็หน้าใสค่ะ
อ๋อ
โอ้ยสวยขนาดนี
พี่ย่าคะใจรักใจห้ลงค่ะใจ
ค่ะ เดี๋ยวเอาไป10 กระปุก
889 ใช่
8320889
ครับ
โทรเลยค่ะ40สายแรกค่ะชัยจะได้รักชัยจะได้หลงค่ะ
ค่ะ 2 0889 รีบๆ
028320889
เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่
วันนี้ขอบคุณวิกกี้นะ
ขอบคุณคร
กี้ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยัค่ะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย